อะแดปเตอร์รุ่นนี้มาเป็นแบบสวมเร็วนะครับ ก็คือสามารถยัดลงมาได้เลย ไม่ต้องดึงปอกนะครับ นี่ใช้ง่าย ตัวหัวนี่ค่อนข้างฟิตนะครับ โอ้โอ้โอ้ ตัวหัวมันค่อนข้างฟิตนะครับ พอใส่ไปปุ๊บเนี่ยดอกแทบจะให้ตัวไม่ได้เลยครับ นิ่งมากนะครับ ค่อนข้างนิ่ง ถือว่าสายน้อยมาก สวมเข้าไปง่ายๆนะครับมาดูครับ ค่อนข้างให้ตัวได้น้อย พอใช้ได้นะครับ ใช้แทน พอที่จะใช้แทนไขควงกระแทก พวกแรงบิดสูงๆได้เลยนะครับ ดีกว่าที่คาดไว้ จากคลิปก็จะสามารถเห็นได้ว่ามันใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะกับลูกบล็อกหลังคา แต่ในงานที่เป็นหัวไขควง PS2 นะครับ ถ้าเราเจองานที่มันมีความฝืดมีแรงต้านมากๆเนี่ย บางครั้งมันอาจจะทำให้หัวสกรูเสียหายได้นะครับ เนื่องจากแรงบิดที่มากเกินไป แต่ด้วยความที่เราต้องเอามันมาสวมกับบล็อกกระแทกนะครับ ก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ย ในงานบางงานโดยเฉพาะงานที่เป็นงานยิงปลายสว่านนะครับ อาจจะไม่ทันใจบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ารอบของบล็อกกระแทกเนี่ยมันไม่ได้จัดขนาดกับไขควงกระแทกนะครับ เพราะตัวนี้นี่ก็ประมาณ 2,500 รอบเท่านั้นเองนะครับ ยิ่งบล็อกตัวใหญ่นะครับ รอบก็จะยิ่งต่ำก็จะยิ่งทำงานได้ช้าลงนะครับ รุ่นนี้นะครับมันจะไม่สามารถใช้ดอกไขควงที่มี2หัวได้นะครับ มันจะสามารถใช้ได้แค่รุ่นที่มีหัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ดู ดันเข้าไปได้เลยเห็นไหม แต่พอมาเป็นไอ้พวกหัว2ด้านอย่างเงี้ย ยัดไม่ลงนะครับ เห็นไหมไม่ล็อก ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลาเราใช้พวกอะแดปเตอร์พวกนี้มันต่อด้านหน้าของบล็อกกระแทกนะครับ มันก็จะเพิ่มความยาวให้กับ เห็นไหมมันจะเพิ่มความยาวของตัวบล็อกเพิ่มขึ้นนะครับทำให้การใช้งานในที่แคบๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสะดวกนะครับ เมื่อเรามาเทียบกับไขควงกระแทกนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า ความยาวของมันเนี่ยยืดออกมาเกือบๆจะ1เท่าของ ลูกไขควงเลยนะครับ ก็เป็นอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกในการทำงาน อย่างเช่นบางครั้งเนี่ยผมขึ้นไปทำงานบนหลังคา แต่ว่าผมไม่อยากพกเครื่องมือไปหลายชิ้นนะครับ ผมก็พกแค่ตัวนี้ไปตัวเดียวนะครับ ก็ช่วยลดเครื่องมือมาได้ ช่วยลดน้ำหนักนะครับ มันก็ทำงานไม่ต่างกับไอตัวอะแดปเตอร์ 1/4 ของไขควงกระแทกนะครับ ที่สวมแล้วจะแปลงเป็นหัวลูกบล็อกนะครับ อันนั้นก็ จะมีข้อเสียคือก้านมันเล็กเนาะ มันก็จะมีโอกาสหักได้ง่ายเวลาเจองานแรงบิดสูงนะครับ ส่วนอันเนี้ยใหญ่มาเล็ก มันก็จะมีข้อเสียคือแรงกระแทกของบล็อกมันเยอะใช่ไหม มันก็จะทำให้ตัวหัวไขควงกับหัวสกรูเสียหายได้ง่ายนะครับ ก็ลองตัดสินใจเลือกใช้นะครับผม ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้มีไว้นะครับ ถึงจะไม่ได้ใช้บ่อยแต่เวลาได้ใช้มันก็ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็ลำบากนะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากกูบ้านฮอหนองคายนะครับ น่าจะปีนึงแล้วมั้งสำหรับท่านใดสนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับสำหรับอะแดปเตอร์รุ่นนี้นะครับ DT7508 นะครับ ราคาก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่